นะคะสาธุค่ะ
สองแพ็ค
พวงมาลัยที่ถวายแล้วนำเก็บกลับไปไว้บูชานะคะน้ำแบ่งไว้ทานนะคะน้ำแบ่งไว้ทานด้วยนะคะเดี๋ยวที่เหลือเจ้าหน้าที่กู้ภัยจะมาเก็บนะคะ
มีมีกู้ภัยเดียวอ่ะในประเทศที่ผ่านมาเนี่ยซื้อข้าวมาเลี้ยงอ่ะ
น้ำที่ถวายแล้วแบ่งไว้ทานนะคะน้ำที่ถวายแล้วแบ่งไว้ทานถวายเสร็จแล้วลุกได้เลยนะคะ
แต่เป็นหลายๆหน่วยงานที่เข้มแข็ง
ส่วนที่เราจะถวายยกให้รถกระบะด้านหลังของกู้ภัยจะมีรถรอรับนะคะ ยกของไว้รอหลวงปู่เลยนะคะยกของไว้รอหลวงปู่เลยน้ำหนึ่งแพ็คยกไว้รอหลวงปู่เลยนะคะน้ำหลายแพ็คให้ซ้อนกันไว้นะจ๊ะ
กู้ภัย กู้ภัยที่นี่ซื้อข้าวเลี้ยงทีมงานอ่ะเมื่อวานมากี่กล่องนะร้อย
น้ำหลายแพ็คยกไว้รอน้ำแพ็คเดียวยกไว้รอนะคะน้ำหลายแพ็คซ้อนกันไว้นะคะ
นี่พี่พี่บอก วิธีการนะ เราให้ยาย
ยกของไว้รอเลยค่ะยกของไว้รอเลยถวายเสร็จแล้วให้ลุกขึ้นเลยนะคะถวายเสร็จแล้วลุกขึ้นเลยนะคะพวงมาลัยนำเก็บกลับไปไว้บูชานะคะ น้ำแบ่งไว้ทานนะคะน้ำแบ่งไว้ทานค่ะน้ำแบ่งไว้ทาน
กำลังติดตามติดตามศูนย์หนึ่ง
สอง
รถเลนขวาไหลตามเลยนะคะเลนขวา
ไปไหนอ่ะ
พี่ไปเตรียมสถานที่เลยรถให้เอาเครื่องเสียงเอาไฟเอา
ไหลตามเลยนะคะ
นี่เสือมา
ที่ไหนอ่ะ
โรงเรียนไง บ้านเปื่อยหนองสูบ
น้ำแบ่งไว้ทานนะคะน้ำแบ่งไว้ทานนะคะพวงมาลัยนำเก็บกลับไปบูชา
แล้วปักหมุดให้ ปักไป
ไลฟ์สดอยู่
นะคะพวงมาลัยนำเก็บกลับไปบูชานะคะ
เยี่ยมมากเลยขอยาวๆหน่อยขอยาวๆหน่อย
พวงมาลัยนำเก็บกลับไปบูชานะคะ
ตาจะไหล
คือไม่ออกนี่
กระท่อมก็เอามาให้แล้วก็ไม่ค่อยจะไลฟ์สด
ก็ไลฟ์อยู่เนี่ย
ใช่ค่ะ เส้นนี้ทั้งทั้งยาวทั้งเส้นเลยค่ะเขาประสานไว้ พวงมาลัยนำเก็บกลับไปไว้บูชานะคะน้ำแบ่งไว้ทานด้วยนะคะน้ำเปิดไว้ทานได้เลยนะคะ น้ำเปิดไว้ทานได้เลยค่ะแม่แม่ถวายเสร็จแล้วแม่ลุกเลยนะจ๊ะแม่จ๋ามันร้อนนะคะแม่พวงมาลัยนำเก็บกลับไปไว้บูชาน้ำแบ่งไว้ทานเลยค่ะแม่ขา ลุกได้เลยค่ะแม่ลุกได้เลยค่ะถวายแล้วลุกได้เลยนะจ๊ะนมแม่เอาไว้เลยจ้า เดินหน้าไหลตามเลยนะคะรถเลนขวาเดินหน้าไหลตามเลยนะคะขอบคุณค่ะ ยกของไว้รอหลวงปู่เลยนะคะยกของไว้รอหลวงปู่เลย
ผมไปสกรีนพวกนั้นออกจากหลวงพี่ไก่ให้ไหม
ยกของไว้รอหลวงปู่เลยนะคะ
ก็ดีนะ
มันไม่เห็นไง
ยกของไว้รอหลวงปู่เลยนะคะ ยกของไว้รอหลวงปู่เลยนะคะยกของไว้รอหลวงปู่เลยค่ะ น้ำแพ็คเดียวยกไว้รอหลวงปู่เลยนะคะน้ำแพ็คเดียวยกไว้รอหลวงปู่เลย น้ำยกไว้รอหลวงปู่ได้เลยนะคะถวายเสร็จแล้วลุกได้เลยค่ะพวงมาลัยเก็บกลับไปบูชาน้ำแบ่งไว้ทานนะคะ น้ำแบ่งไว้ทานพวงมาลัยเก็บกลับไปบูชานะคะ น้ำที่จะถวายแบ่งมาไว้เลยค่ะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่กู้ภัยจะตามเก็บให้นะคะขอบคุณค่ะสาธุบุญกับทุกท่านค่ะ
อ่าวันนี้น่าจะจำวัดที่โรงเรียนบ้านเปื่อยนะครับโรงเรียนบ้านเปื่อยรับแจ้งจากแอดมินบิ๊กบังเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะ จะอยู่ตรงไหนอย่างไงผมไม่ทราบครับบ้านเปื่อยนะฮะโรงเรียนบ้านเปื่อย
ยก ยกน้ำไว้รอค่ะ รอเลยนะคะยกน้ำรอเลยค่ะ
ยกดากค่ะยกดากค่ะยกดากค่ะ
ยกน้ำรอเลยนะคะ ยกน้ำรอเลยนะคะ
อ๋อคุณอ๋อไพรัตน์ขอบคุณครับ
ยกน้ำรอเลยนะคะยกน้ำรอเลยค่ะยกน้ำรอเลย
นั่งเลยจ้ะนั่งเลยจ้ะ
ยกน้ำไว้รอเลยนะคะ ยกน้ำไปรอหลวงปู่เลยนะคะ
ว่าพอไปเก็บ
สาธุครับสาธุนะครับ
น้ำไปรอหลวงปู่เลยนะคะ
กำลังใจจากกรุงเทพและปทุมธานีนะฮะกำลังใจทั้งในและต่างประเทศนะครับขอบพระคุณนะครับ
กาแฟอยู่รถคันไหนพี่มันมาสารรถมาสาร
คนท้องค่ะพี่
ไปทางบ้านปอไหมผมไม่รู้ครับผมไม่ทราบ
ค่ะ ฝากเอ่อไปจิ้มไปจิ้มหนึ่งซองให้สองหรือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประชาสัมพันธ์กับทีมงานพี่น้องกู้ภัยก่อนนะครับ
ได้เลย
บ้านเปลือยอ๋อบ้านเปลือยครับขอบคุณครับขอบคุณ
กาแฟที่เขียนเลขหนึ่ง ให้ส่งให้ทีมพี่เอ็กด้วย
บ้านเปลือยครับขอบคุณครับขอ
ให้น้องมาปางส่งให้ทีมพี่เอ็กพี่ใหม่ด้วย
ขอโทษนะครับที่อ่านผิดนะครับที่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 ประชาสัมพันธ์ผิด
อ่าที่นี่ที่ไหนอยู่ไหน
อยู่บนรถประชาสัมพันธ์ให้รถหลวงตาอยู่
รถตู้หลวงตาถูกต้อง
ขอบคุณครับโรงเรียนบ้านเปลือยครับขอบคุณครับ
กินกาแฟ ชุดที่หนึ่งไม่ได้เขียนเลขหนึ่งฮะ
เลยนะคะ ยกน้ำไว้รอเลยนะคะยกน้ำไว้รอเลยดอกไม้เก็บไว้บูชานะคะถวายเสร็จแล้วลุกได้เลยนะคะ
ขออภัยนะครับที่อ่านชื่อว่าบ้านผิดนะครับขอขออภัยนะครับ
ถวายเสร็จแล้วลุกได้เลยนะคะถวายเสร็จแล้วลุกได้เลยพวงมาลัยเก็บกลับไปบูชานะคะ
เดินอยู่ดีๆอยู่ดีๆ
พวงมาลัยเก็บกลับไปบูชา
อ่านี่ใกล้แล้ว
ข้างหลังเป็นผู้หญิง
พวงมาลัยเก็บกลับไปบูชานะคะ
เดี๋ยว
พวงมาลัยเก็บกลับไปบูชาเลยค่ะน้ำเก็บไว้ทานได้นะคะเก็บไว้ทานได้นะคะ
เดี๋ยวมีซ้อมเดี๋ยวมีซ้อม
น้ำเก็บไว้ทานได้นะคะพวงมาลัย
รับแจ้งจากทีมงานพระใหญ่ภูเก็ตนะครับวันนี้สนับสนุนรถหกล้อขึ้นมาช่วยบรรทุกน้ำในพื้นที่มหาสารคามอีกหนึ่งคันนะครับ อีกหนึ่งคันเป็นสองคันนะครับขอบคุณป๋าสุพรนะครับขอบคุณป๋าสุพร
ได้เลยนะ
พระใหญ่ภูเก็ตนะครับหม้อ นำรถนะครับนำรถนะครับมา
ตาได้เลย
บริหารจัดการน้ำในพื้นที่มหาสารคามอีกหนึ่งคันนะครับ
รถนำขบวนครับรถแจ้งรถจอดมาให้ขยับขึ้นไปประมาณห้าสิบถึงหกสิบเมตรนะเปลี่ยน
เดียวยกไปรอหลวงตาได้เลย
ห้าสิบถึงหกสิบเมตรรถนำขบวนนะครับรถนำขบวนวันที่สี่นี้ด้วยขยับรถด้วย
น้ำแพ็คเดียวยกไปรอหลวงตาได้เลยนะคะน้ำแพ็คเดียวยกไปรอได้เลยนะจ๊ะ
อ่าขออนุญาตว่าไปจิ้มหนึ่งสี่ไปจิ้มหนึ่งสุด
สองเปียน
ไอ้เมื่อว่าที่ไม่ได้เปลี่ยนมีภารกิจ
สองแปด เขาเรียก
หน้าราชานะหน้าร้านราชาอะไร
เดี๋ยวพี่พี่ อยู่ด้วยแป๊บนึงขาขา
อ๋อหมดกัน อ่ะจอดจอดยัดนี่ก่อน
ขาแป๊บขา
ลูกยางผมฉีกหมดแหละที่ทางเนี้ย
โอ้ย
มันไม่เข้าไม่เข้าใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวบี้เนี่ยเดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวบี้
หนูทำได้หนูทำไม หนูยัดอยู่เมื่อวานสามสี่รอบ
มันไอ้นี่ไงเนี่ยมันบี้
นี่มันดึงกันจนบี้แล้วไง
ไปไปไป
เนี่ยบี้แล้วเนี่ยตัวเนี้ย อันหลายบาทแล้วเนี่ยลูกยางเนี่ย หนังหนึ่งเป็นรอยเล็บหมดอ่ะ
ตะศิลาหัวสอง ตะกศิลาประจิม ตะกศิลาตะกศิลากู้ภัยประจิม
กุชินารายถึงตอนไหนเดี๋ยวติดตามทางเพจทั่วไทยนิวนะครับ ทีมข่าวไลฟ์สดตอนนี้ไลฟ์สดกันอยู่ในเขตบอระบือนะครับในเขตตลาดบอระบือนะฮะ รายละเอียดนะครับ อยู่ในเขตเทศบาลบอระบือนะครับ
โอ้ยเต็มเลย
ด้านซ้ายระวังระวังขาตัวเองด้วยนะครับผมไม่ได้มองประตูซ้ายนะครับ เมื่อวานรับแจ้งโดนเยอะพอสมควรนะครับ
จิ้มหนึ่งมาจิ้มหนึ่งสี่
สอง
อยู่ที่ไหนตอนนี้
รอพอ
ย้ำลูกข่าย ใน ในนี้ด้วยนะคะว่า หลวงตาไม่รับปัจจัยนะคะอย่าเก็บซองที่อยู่บนขวดน้ำมานะคะ
อ่าไปจิ้มหนึ่งทีหนึ่งเพื่อน
สองเพียน
ข้าวหลังรถ น้ำวันไปจิ้มหนึ่งกินได้ไหมเนี่ย
ได้ได้นั่นแหละจะบอกว่าให้จัดการ
หนึ่งทีหนึ่งเพื่อน
น้ำวางไว้เลยเด้อเอาตะพวงมาลัยไป
สอง
ว่าแต่สอบถามไอ้ทีมที่บางหน่อยว่าได้ตาเปียได้ยัง
พี่บังมาจิ้มหนึ่งสี่พี่บัง เดี๋ยวเดินไปเอาโทรศัพท์หน้ารถอยู่รอติดตาม
เจ๊ผู้หญิงครับจะชนพระแล้วครับเจ๊ครับ เนี่ยบอกป้าเขาถ้าไม่ไหวไปนั่งกู้ภัยคันหลังเลยก็ได้ป้า
ให้ให้
ไม่ไหวไปนั่งกู้ภัยคันหลังเลยเดี๋ยวผมบอก
ไม่ได้ ขามันยังปั่นอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงเพราะว่ารถหนูมันต้องเก็บของเยอะมากเดี๋ยวถ้าพี่ลงได้พี่ลงแล้ว จ้าจ้าจ้ามองใส่ข้างหลังเลยลูกใส่ข้างหลังเลยใส่ข้างหลังเลยไม่ไม่มีที่วางละ บ้านฉันน่ะนี่แต่คิวกินฉันสิลงรถอยู่ เดี๋ยว
พี่ไปข้างหน้าก่อนได้ไหมแบบลงน้ำไปเลยอะ ไปหาห้องน้ำหน่อย เพราะว่าตรงเนี้ยถ้าเป็นลงไปเที่ยวอะไปเที่ยวค่ะ ที่บอกไปดี
เดี๋ยวให้คันหลังไปส่งไหม
ไม่เอา